ไอ้อะไรเนี่ย
ตีนตีนพอตีนอย่าถ่ายตีนถ่ายน้องพี่ถ่ายหน้าน้องพี่เฮ้ยถ่ายตีนน้องกันว่างามเลยเว้ย
อาบน้ำกับพันหนึ่ง
งามบ่พะ นางงามบ่ นี่นางงามบ่บอกนางเนี่ยงามมา เฮ้ยห้องปีฟางคือเย็นแต่ว่า เปิดพัดลมพร้อม นอนกันเด้อ เฮ้ยบ่มีมังนั่นแม่หยับแน่ หยับไม่งามแม่เอ้ย ใช่เนี่ยเว้ย เย็นอยู่ พอได้คลิปอีกรอบนึงบ้าง ฮะ เรียบร้อยกัน
น้องลงประจำเดือนเห็นปะ
ไหนดูก่อน
ไม่เอา
ยัง
ลงหายนะว่าจะลงอีกแล้ว ใช่ไหม
แต่นางก็มีลูกแล้วแต่พ่อยังบ่เอาอยู่ พ่อยังบ่ให้ถืออยู่ เย็นบ่ เอ้ยลมพัดเลยเย็นขนาดเลยวะเย็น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  ออกจากห้องเอ้หนาว อยู่พัดลมดีกว่าได้ สบายพาม
สบายเหรอ ฮะ พี่ไปเยี่ยมมาแล้วเหรอ
ไปมาแล้วเพื่อนหมดเลย
เอ้ ยขึ้นที่นอนพ่อผมเพื่อนเนี่ยสาย
ดูหลักฐาน
อะไรอะไรตัวนั้นปวดฟันเหรอ ทำไม
อาย
ไม่อยากเข้าสู้กล้อง
หน้าไม่เป๊ะ
<laughs>
หน้าไม่เป๊ะอาย
ไปเอาไปเที่ยวปะ
ต่อไปดักว่าอยากอยู่พัดลมแล้ว
ย่านโควิดย่านโควิด โควิดมันมาใกล้แล้ว ใช่ไหม
มันจะโควิดใช่ไหมลูกเดี๋ยวออกไปเที่ยวก็ไม่ได้ เมื่อวานเนี่ย
ย่านโควิด
คันอะไรอีกเดี๋ยวนี้ จะอาบน้ำได้แล้ว2 เดือนแล้วนี่ไม่ได้อาบน้ำนะตั้งแต่ไม่สบาย
หนูมีเงินอยู่
เงินนี่ครับ อาบเองดิ
ไอ้อะไรเนี่ย
ตีนตีนพอตีนอย่าถ่ายตีนถ่ายน้องพี่ถ่ายหน้าน้องพี่เฮ้ยถ่ายตีนน้องกันว่างามเลยเว้ย
อาบน้ำกับพันหนึ่ง
งามบ่พะ นางงามบ่ นี่นางงามบ่บอกนางเนี่ยงามมา ข้าวปั้นงามบ่ทุกคน
สวยค่ะลูก
เฮ้ยไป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 ออกไปเที่ยวข้างนอกป่ะไม่ไปเหรอ
อย่างโควิด
งั้นพ่อไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย